สวัสดีครับพี่น้องครับบาแมนอีสานบ้านจานครับผม ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมายามแงบนะครับเนาะเมื่อวานนี้มาใส่แงบไว้8หลัง บ่ได้ถ่ายตอนใส่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์มาครับผมเดี๋ยวเช้านี้มายามน้ำกันครับผมมาลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่หมานนะครับเนาะ สิแล้วง่ายบ่ หลังหนึ่งเขาใส่อยู่นี่ครับผม มาลุ้นน้ำกันครับผม คือนิ่ง <laughs> บ่ติงคิงเลย เอา นี่ครับพี่น้อง แต้มแรกครับแหกหมาน แต้มแรกแหกหมาน นี่เลยครับเอาละ สวยสวยเปิดบินสวย หลังใดนี่เงียบหลังใดเนี่ย นะครับพี่น้องครับใส่สวยเลยครับโอ้ถือว่าใหญ่เลยเด้อนี่เดี๋ยวต้องเอาใส่ด่างก่อนเลยเดี๋ยวเป็นคือเมื่อวาน ครับพี่น้อง หลังที่สองเอาใส่อยู่นั่นครับผม อยากไปเบิ่งไกลๆกันครับผม นี่ครับ หลังที่สองของเรา นิ่งกิ๊บ อ้าวโอ้ยตายแล้ว ตายแล้วพี่หวดเจอของดีเขาให้แล้ว มีทั้งกบ กบก็มี งูก็มีพี่น้อง นี่กบ นี่งู โอ้ย ไม่หยังไปทางไหนทางมัน บ่ออกได้บัดนี้ โอ้ งูมากินปลาเข็งเฮาครับ ติดตัวนึงครับ นะครับ มีกบนำมีงูนำแต่ว่างูบ่เห็นหยังกบเฮาบ่ได้กบเฮาตัวใหญ่กว่านะครับสวยเลยครับ ครับหลังที่3ที่4เฮาใส่อยู่นี่นะครับสองหลัง ใส่อยู่หม่องเฮามาสอนปูครับเอาโจเอาจุ๋ยครับผม น้ำก็เริ่มคลอนไปเรื่อยแล้วครับหม่องนี้ แต่ว่าเฮาเอาปูจนว่า บ่ได้ปูจักตัวเลย <laughs> ตัวปู แทบสิเบิดเลยปู นะครับไปหลุดน้ำกันครับผม เงียบ ไม่มีอะไรเลย ปลาเข็ง เหลือตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งเหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งตาย กบบ่มีครับ ไปดูหลังต่อไปน้ำกันครับ ครับหลังที่4ของใส่อยู่นี่ครับผม โอ้ หลังนี้ก็นิ่งขึ้นกันครับ เงียบกิ๊บเลย กบบ่มาทางเก็บวะ ปลาเข็งย่างเรื่องสองตัวเลยครับ หลังที่3ที่4งานนี่ฟ้าวครับงานนี้ เมื่อวานนี้ตรงนี้ผมใส่เด็ดตัวหนึ่งนะครับเนาะที่ถืองูนะครับ <laughs> ใส่เด็ดตัวหนึ่ง แสดงว่าบ่มีเลยครับ ก็สิบ่มีเหรอกบพอใส่เมื่อวานถือตัวหนึ่งมื้อนี้ก็ใส่สองหลังบ่ถือเลย หลังที่หาเขาใส่อยู่นี่ครับผม แจ้งหน้างานนี้นะครับ <laughs> มีแต่ปลาเข็งดินแดงๆอยู่ครับ โอ้ยกบขึ้นมาจากกดมากิน เดี๋ยวมาอยู่ติดฟังกุดครับหม่องนี้ผมคิดว่ามีกบอยู่กุดมาขึ้นมากินเหยื่อปลาขึ้นมากินปลาขอนอยู่นี่ บ่มาเลยครับ บ่เป็นไปตามที่คิดไว้ครับ ไปดูหลังต่อไปกันครับผม หลังที่6ของเรานะครับใส่อยู่ร่องน้ำนี่แหละบวกน้ำนี่ เงียบเลย <laughs> นิ่งกิ๊บเลย ไม่มีร่องรอยอีหยังเลย โอ้ เขียดจะหน้า <laughs> เขียดจะหน้าเข่าเสยตองโตคุณนะโอ้มาอย่าง เขียดจะหน้าสองโต นี่ครับหลังหนึ่งเฮาอยู่นี่ครับ โอ้แนมไปคือโล่งเลย เห็นปองสอดทะลุเลย โอ้มีรุ่นสมบ่นี่ มีแต่ปลาเข็งหน่อยดินแตกๆอยู่ โอ้ย บ่ถือแล้วครับหลังนี้ครับ บ่ได้รุ่นเลย เอ้า เอ้า วานปลาเข็งหน่อย เอาครับมีโตเสย นี่ครับ นวลปลาเข็งหน่อยดิน เอา ปลาเข็งยังเหลืออยู่2ตัว กบหน่อยครับ สวยครับ หลังสุดท้ายเขาใส่อยู่นี่ครับผม นี่ครับเป็น ต้องลองน้ำสินะครับน้ำน้อยๆ นี่ครับ คือนิ่งเลย <laughs> ว้ายมิดอิมซิมอยู่บัดนี้ โอ้ย หลังแรกแหกหมานกับบ๊อบปิดท้ายหลังสุดท้ายเนี่ยเนาะ โอ้ กบกุดก็บ่ขึ้นมากินนะ มีแต่อีปูอีปู2ตัว ปู4ตัวพุ่น5ตัว เดี๋ยวปู5ตัวพุ่นครับ แต่ว่ามีกบ นี่ครับผลงานเช้านี้เฮาได้ทั้งหมด3ตัวครับ นะครับได้กบ3ตัวมีตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวหนึ่ง ตัวหน่อยตัวหนึ่งตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาจากตัวหน่อยนิดนึง ครับถือว่า แล้วง่ายอยู่ครับ3ตัวหมานพอควรอยู่สำหรับแงบ8หลังนะครับเนาะ เหยื่อที่ผมใส่ก็จะเป็นเหยื่อ อยู่หลังนี่ เหยื่อที่ใส่นะครับ เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย แล้วก็มีปลาตายนะครับ ปลาเข็งที่มันตายสับ แล้วก็เม็ดโฟมครับผม สามอย่างนี้นะครับ ผมว่าได้การเลยครับสูตรนี้ คันมีโตแม่นเข้าครับผม คันมีโตนี่เข้าเลยแหละนะครับ พี่เตอร์ว่าบ่มีโตนะครับ เอาคลิปนี้ว่ากันซ้ำนี่ครับพี่น้อง แล้วง่ายอยู่ครับ แงบแปดหลังกบสามโต เดี๋ยวมาลุ้นคลิปหน้าสิหากินหาอยากทางใดครับผม บ่าวแมนอีสานบ้านจาน สวัสดีพี่น้องครับ